น้องใหม่อย่างลำปางนี่ก็พกพาศักดิ์ศรี แชมป์ฟุตบอลลีกภูมิภาคโซนภาคเหนือในฤดูกาลที่แล้วจนได้เข้าไปเล่นในรอบแชมเปี้ยนลีกนะครับ ก็ถือว่าไม่ธรรมดาเหมือนกันฮูแบร์ กีฮูแบร์มองข้างหน้าแล้วก็เปิดชิปโด่งขึ้นหน้าไปมาล้ำอ้าวแต่ว่าจังหวะนี้ตัวล้ำไม่เล่นนะครับโอ้ยังโชคดีครับที่ผู้รักษาประตูนี่ออกมาไว ของทางลำปางแหมมากักกันเองธนงศักดิ์กับไมคอนธนงศักดิ์ลองยิงลูกนี้ก็ข้ามการออกไปเยอะครับ ไม่ดีครับโดนดักได้โดยประวิตรบอลมาอยู่ที่กีฮูแบร์ กีฮูแบร์ลากตัดเข้ามาตรงกลาง เอาครับไหลขวางจังหวะนี้จะหาโอกาสยิงแต่ก็ได้ยิงเหมือนกันนะครับโอ้โหต้องปัดทิ้งครับลูกนี้แม่
ปัดทิ้งออกไปได้ ดูจังหวะภาพช้าอีกครั้งครับ ณัฐชัยล่างมายิงด้วยขวาเต็มๆครับ ปฏิวัติปัดออกไปได้สวยครับ
บอลของทางลำปางเอาละครับไมคอนไมคอนลากตัดเข้ามาแล้วเปิดเข้ามาตรงกลางแต่หาจังหวะยิงไม่ได้แล้วซับอีกทีหนึ่งเรียบร้อยเลยครับโอ้โหหนึ่งประตูต่อศูนย์มาเลยมาจนได้เลยนะครับสิทธิเดชเมืองชู
ว่าทำเกมกันมาสวยมากครับจังหวะนี้แล้วก็เป็นประตูขึ้นนำของเจ้าถิ่นแล้วครับ ลุยมาทางเนี่ยครับจังหวะลุยทางด้านขวาของไมคอนครับแล้วก็ จ่ายไปที่ธนงศักดิ์ย้อนกลับมาให้สิทธิเดชครับยิงจากระยะประมาณยี่สิบห้าหลาครับ บอลเนี่ยเรียดผ่านมือวีรพงษ์บุญกองเข้าไปครับ
ไอคอนขึ้นมาเนี่ยไม่ล้ำนะครับเอาครับสมุทรสงคราม เปิดติดลูกนี้ พยายามฟ้องเอาแฮนด์บอลแต่ว่าไม่ได้นะครับแสดงว่าไม่ได้เล่นไม่ได้เล่นกล้ามท้องเท่าไหร่
เนี่ยดูว่าใช้ครั้งจังหวะลุยขึ้นมา คำกึ่งเหมือนครับว่าโดนแขนหรือเปล่าครับ
เหลี่ยมนี้เป็นเหลี่ยมได้เปิดมาจังหวะนี้ได้มงแต่ว่าแม่ยังไม่มี ทิศทางเท่าไหร่นะครับนี้ ต้องแต่งนิดนึงนะครับศิริวัฒน์แล้วบอลมาถึงทางณัฐชัย ณัฐชัยลากตัดเข้ามาตรงกลางไม่มีใครประกบลองยิงด้วยซ้ายไม่ตรงกรอบครับ พิศักดิ์ เปิดลูกนี้พุ่งกะเสาไกลโมงมาครับกีฮูแบร์แม่แต่ไม่ตรงกรอบครับบอลมันลอยข้ามคานออกไป เอาครับจะลุยขึ้นมาเจนรงค์ไปเองแหวกผ่านหนึ่งแล้วก็เปิดชิปลูกนี้ขึ้นมาให้กับไมคอนหาจังหวะจะยิงลูกนี้เกี่ยวได้แล้วเข้าซ้ายซัดลูกนี้มาไปติดทางซุงวอนออก
เลยแล้วครับ ไปดูภาพช้า จังหวะที่ทางด้านของเจนรงค์เนี่ยตักมาให้ไมคอนครับหลุดเข้าไปในเขตโทษแล้วก็ จังหวะสุดท้ายเนี่ยน่าจะตั้งใจจะผ่านได้เพื่อนครับไม่ยิงเอง
นี่ดังจริงๆในตอนอยู่ราชนาวีครับโอ้โหแล้วดูตอนนี้สุทธินันท์ครับ เปิดลูกนี้เข้ามาได้โมงเหมือนกันแต่ว่าบอลมันข้ามคานหลุดออกไปนะครับทางช็อตเจนรงค์เปิดออกมาเอาแล้วครับจังหวะนี้ไมคอนซ้ายอ้าวเลือกให้ตรงกลางแล้วก็ยิงเร็วมาแต่ว่าไม่ตรงกรอบครับลูกยิงลูกนี้ของทางเจนรงค์ หรือจะยิงสุทธินันท์สุทธินันท์เปิดไปเสาไกลลูกนี้มาโมงไม่ดีเท่าไหร่นะครับแต่จังหวะนี้สกัดก็ไม่ดีณัฐชัย ยังพยายามขืนตัวแล้วก็คืนกลับมาหลังยิงไม่ตรงกรอบอีกครับลูกนี้ โอ้ เอาครับสุทธินันท์ของสมุทรสงครามจะตีเสมอได้หรือเปล่า ในช่วงห้านาทีสุดท้าย สุทธินันท์ลูกนี้ยิงปัดฟรีคิกมาแต่ว่าธีรวัฒน์ครับ ดักไว้เรียบร้อยแล้ว
เบาไปหน่อย ดูภาพช้าอีกครั้งครับสุนันท์ปั่นข้ามกำแพงมาแล้วก็ มันไม่หนีมือของทางฝั่งธีรวัตรครับ ก็ดักรอไว้แล้วก็
ยังเก็บตกได้อยู่ครับสมุทรสงครามลุยต่อเนื่องสุทธินันท์ได้จังหวะยิงลูกนี้ไปติดเซฟไม่มีตัวซ้ำ โอ้โห ลำปางไม่ปล่อยให้ออกอีกเอามาสุลี่วางเข้ามาอีกทีหนึ่งแล้วได้มงลูกนี้โอ้โหเป็นประตูตีเสมอครับณัฐชัย โอ้โหมาได้ในนาทีที่เก้าสิบสาม
หลังจากนวดอยู่นานครับ
โอ้โห ต้องบอกว่าช็อกเลยแต่แฟนปลาทูนี่ดีใจกันแบบสุดขีดเลยนะครับ
ดูภาพช้าอีกครั้งครับบอลเนี่ยผู้เล่นลำปางไปเสียได้บอลครับไม่ปล่อยให้ออกแล้วก็ซุนลี่เนี่ยเปิดโค้งเข้ามาแล้วก็เป็นณัฐชัยในโค้ง ไปที่เสาสองครับ บอลนี่ค่อยๆ เหมือนจะไม่เข้าครับตอนแรกค่อยๆผ่านมือของธีรวัตรเข้าไปครับเสียบทางเสาสอง ครับโดน
โอ้โหหม่งลูกนี้ต้องบอกว่าหม่งเล่นทางได้ดีมากนะครับณัฐชัยศรีสุวรรณ ตั้งกันเอาแล้วครับจังหวะนี้ไมคอนไหลเข้ามาศิริศักดิ์หาจังหวะยิงไม่ได้ให้มาไมคอนอีกทีหนึ่งไมคอนจะแหวกไปไม่มีใครแล้วแล้วผู้ตัดสินเป่าหมดเวลาการแข่งขันครับ ลำปาง เอฟ ซี กับสมุทรสงครามไอไลเอฟซีโอ้โหเสมอกันไป หนึ่งประตูต่อหนึ่งนะครับโอ้โหยิง